โอ้ยทำงานมันเหนื่อยๆอ้าวใครกวนตีนกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย กู ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ซึ่งมาสอนทริคทำกับดักนะ กับดักนี้ไม่เกี่ยวกับ redstone อะไรเลยนะครับแต่ก่อนหน้านั้น เดี๋ยวให้บ้านเผากันเองแล้วกัน เราวางลาวาก่อน เดี๋ยวเขาดับของกันนะ คือตอนนี้ใช้เวอร์ชัน 0.15.9 นะ เจ๊ ทุบบ้านเองดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย อันนี้ไม่ได้ได้ไอเดียจากใครนะ คืออันเนี้ยทำได้หลายตั้งแต่แบบเวอร์ชันที่มีลาวาแล้วอะ ก็ ยังไงอะ คือแบบถ้าเรามีบ้านอยู่เนี้ย เวลาคนอุ่นเนี้ยเขาไม่ทุบข้างล่างก่อนใช่ปะล่ะ เราจะสังเกต แบบคลิปนั้นอะ ผมอะเคยเอาไปแกล้งคนไงแบบ ข้างหน้ามีประตู กูก็ทุบ ไม่ใช่ทุบประตูดีแบบเปิดประตูไปแล้วอะบล็อกหน้าก็ทุบทุบทุบ อ้าวถ้าใครทุบบล็อกหลังเราทุบบล็อกหลังเราจะกดเดินไปด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เดินแล้วก็อึดตกลาวา นั่นแหละก็เป็นที่มาของไอ้นี่ ก็ เอาใช้แกล้งเพื่อนได้ นะ ถ้าแกล้งได้ก็ สะใจเชียเลยทีเดียว ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับเอ้ยตก สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม